สวัสดีค่ะ หลังจากเพาะกล้าไว้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ปุ๋ยนาข้าวค่ะ ใส่ล่วงหน้าไว้ก่อนปลูก1อาทิตย์นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนเครื่องหว่านปุ๋ยนะคะ ติดตั้งท้ายรถไถค่ะ เครื่องนี้ก็ใช้ปีละครั้งค่ะ เมื่อใช้แล้วเราจะต้องทำความสะอาดล้างปุ๋ย เพราะว่ามันเค็มนะคะ มันสามารถกัดเหล็กให้เป็นสนิมได้นะคะ ถ้าล้างบ่อยๆก็จะมีอายุการใช้ได้นานค่ะ อย่างเช่นเพื่อนบ้าน เขาซื้อพร้อมกันค่ะ แต่ว่า เขา ไม่เคยล้างนะคะ ทำให้การใช้งานไม่นานค่ะ ก็เสียเครื่องก็จะไม่ทำงานนะคะ มันหมุนไม่ได้ค่ะ มันติดสนิม หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็ไปทุ่งนากันเลยค่ะ ข้างแปลงนาก็จะมีสวนนะคะ เราปลูกมันฝรั่งฝนตกสวยงามมากเลยค่ะ ปุ๋ยนี้เขาจะคำนวณนะคะว่าที่นาในแต่ละพื้นที่เราจะต้องใส่ปุ๋ยกี่กระสอบนะคะ เราก็ เอาไปวางตามจุดต่างๆนะคะ จากนั้นเมื่อถึงเวลาใส่ปุ๋ยเราก็ เอารถไปเทียบแล้วก็ใส่เลยนะคะ ก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ในแต่ละแปลงเขาจะใส่ปุ๋ย2อย่างผสมกันนะคะ เพื่อให้ต้นกล้าที่ปลูกเจริญเติบโตได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ลูกสาวก็ออกมาช่วยทำงานด้วยนะคะ ช่วยยกปุ๋ยกระสอบหนึ่งก็20กิโลหนักเหมือนกันค่ะ ยกคนเดียวไม่ไหวนะคะ ในการทำนาแต่ละปีนะคะ เขาจะใส่ปุ๋ย2รอบด้วยกันนะคะ ก่อนปลูก1อาทิตย์ใส่รอบที่1แล้วก็หลังจากปลูกเสร็จแล้วอีก2เดือนก็ใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการ บำรุง ใบบำรุงลำต้น บำรุงดอก บำรุงผลนะคะ ถ้าหากไม่มีเครื่องทุ่นแรงในการใส่ปุ๋ยใช้แรงคนนี้ ทั้งวันก็ไม่เสร็จค่ะ เพราะว่าในแต่ละแปลงนี้ ใส่เยอะมากนะคะ แล้วก็การทำนาในเกาหลีนั้นเขาใช้ระบบน้ำ ชลประทานนะคะ ถึงเวลาก็ปล่อยน้ำเข้ามาได้เลยนะคะ อยู่กลางทุ่งนาก็มีสวนผลไม้อยู่ที่หนึ่งนะคะ เขาปลูกแอปเปิลแล้วก็พุทราเกาหลีปลูกพริกนะคะ อยู่บนต้นไม้ก็มีนกกางเขนมา จับจ้องมองหาอาหารนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยแล้วก็ปรับพื้นที่สูงต่ำนะคะ ดินตรงไหนมันสูงก็เอาไปใส่ในที่มันต่ำค่ะ ตรงบริเวณนี้ประมาณ 4-5 ไร่นะคะ ก็ใส่ปุ๋ยประมาณเกือบ 30 กระสอบค่ะ
20 กิโล
ค่ะคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศการใส่ปุ๋ยของชาวนาเกาหลีมาฝากเพื่อนๆ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ